Iron Car สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจที่จะไป ห้างนะครับ เพื่อไปทำธุระนิดนึง ซึ่ง การไปห้างเนี่ยแบบฝึกหัดที่เราต้องทำก็คือการจอดรถในห้างครับ สำหรับมือใหม่หัดขับหรือน้องๆที่ ยังไม่เคยขับรถไปห้างเนี่ยก็จะมาแนะนำกันครับว่าการจอดรถในห้างเนี่ยเป็นยังไง ก่อนอื่นครับเราควรจะมีทักษะอะไรบ้างก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนี้ ซึ่งวันนี้จากในบ้านเราเนี่ยเราจะออกสู่ถนนใหญ่แล้วเป็นถนนจริงแล้วนะครับหนึ่งเอ่อเราต้องควบคุมความเร็วรถได้แล้วใช่ไหมครับสองเอ่อการออกถนนใหญ่เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเลนได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนเลนขวาเราก็ต้องดูกระจกขวา เป็นแล้วใช่ไหมฮะเพื่อที่เราจะรู้ว่ากระจกเอ่อรถทางเลนขวาเนี่ยมีไหมใช่ไหมฮะแล้วเราต้องเช็คกระจกหลังได้ กระจกมองหลังเนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือการมองเหตุการณ์ข้างหลังทั้งหมดครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องมองข้างหน้าอย่างเดียวคือเราต้อง keep my lane ของเราครับคืออยู่ในเลนของเรานี่คือคอนเซปต์หลักการก็คือห้ามชนคันหน้าใช่ไหมฮะแต่ เราควรจะมีตาหลังไว้ดูด้วยก็คือเราควรจะรู้เหตุการณ์ด้านหลังเพราะฉะนั้นกระจกหลังเนี่ยจะเป็นตัวบอกเหตุการณ์ข้างหลังทั้งหมดใช่ไหมฮะเราก็ควรจะมองเหตุการณ์ข้างหลังก่อนพอเห็นภาพรวมเสร็จเราก็มาดูเลนของเราเป็นโจทย์ของเราว่าเออเลนขวาไม่มีรถใช่ไหมฮะหรือถ้าเราจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายเราก็ใช้กระจก เอ่อมองข้างด้านซ้ายนะครับนี่คือทักษะของเราที่เราควรจะมีในการออกถนนใหญ่ครั้งแรกนะฮะหนึ่งควบคุมความเร็วรถได้เอ่อมองกระจกเป็นใช่ไหมฮะเบรกเป็น นะครับ เมื่อเราทำเท่านี้เรามาดูกันว่าในระหว่างทางที่เราจะไปจอดรถที่ห้างเนี่ยเอ่อเราต้องเจออะไรบ้างแล้วจะอธิบายไปในระหว่างทางนะครับ แต่ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจที่จอดรถในห้างนิดนึงนะครับที่จอดรถในห้างสมมุตินี่เมื่อเราเข้าไปเสร็จเนี่ย เมื่อเราเข้าไปถึงที่จอดรถในห้างเนี่ยมันก็จะมีรถจอดอยู่ใช่ไหมฮะจนกระทั่งมันมีที่จอดรถเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างรถ นี่ก็คือรถเราใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราทำยังไงครับเรามาดูโมเดลรถกัน ที่เคยสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ เราต้อง ขับ เลยไปแล้วก็หัก พวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับเพื่อให้ ท้ายของเราเนี่ยจ่อกับที่จอดรถข้างหลังแล้วเราก็ ถอยหลังเข้าไปนะฮะมีสองสเต็ปนะครับขับเลยมา อันนี้เราก็ใช้การกะระยะเอาแล้วก็หักพวงมาลัย ไปทางซ้ายให้รถออกไปทางซ้ายเพื่อให้ท้ายเนี่ยจ่อกับช่องที่เราต้องการจะจอดเห็นไหมครับ แล้วเราก็หักพวงมาลัยถอยหลังกลับมา หักค้างไว้กลับมาเพื่อให้มันเข้ามาตรงๆแบบนี้ step มีแค่นี้แต่ที่เหลือคือ เอ่อการฝึกฝนครับและความเคยชินในการกะระยะว่าหักซ้ายยังไงให้ท้ายเนี่ยให้ท้ายเนี่ย นะฮะมาจ่อช่องที่เราจะเข้าได้แค่นี้แหละครับ step มีแค่นี้ที่เหลือคือการฝึกฝน นะครับ เคลียร์นะฮะตอนนี้เรามาออกเดินทางด้วยกันวันนี้ฝนตกครับเป็นวันดีนะครับอากาศไม่ร้อน จากเกียร์ P เราเปลี่ยนมาเป็นเหยียบเบรกก่อนนะฮะเปลี่ยนไปเป็นเกียร์ D แล้วก็ออกเดินทางได้เลย ครับในหมู่บ้านของเราก็จะมีแยกเห็นไหมครับเราก็ต้องระวังให้ดีชะลอนะฮะ อันนี้ต้องระวังให้ดีแล้วเราก็ไปตรงไปเรื่อยๆ ครับในระหว่างการเดินทาง เอ่อ หลักๆคือเรามองข้างหน้ารถอย่างที่บอกไปแล้วส่วนข้างหลังกระจกหลังเราดูภาพรวมข้างหลังตอนนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะซ้ายขวาดูปลอดโปร่งเราก็ขับไป ตามทางของเรา ครับพอเจอ เนินนะฮะเนิน ที่กั้นชะลอความเร็วรถเราก็ ชะลอความเร็วด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกใช่ไหมฮะเราควรจะปัดหน้าฝน อย่างที่สอนไปแล้วเราควรจะรู้ว่าอะไรอยู่ตำแหน่งไหนอ่าที่ปัดรถอยู่ตรงไหนอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ เอ่อกดขึ้นไปปัดหนึ่งที อันนี้ต้องออโต้เราไม่ต้องเอาตาก้มไปดูแล้วนะครับ อย่างเวลาเปิดกระจกมือขวาต้องคำถูกแล้วว่าปุ่มกดกระจกด้านขวามือของคนขับนี่อยู่ตรงไหนไม่ต้องเอามือไม่ต้องตาไปมองแล้วเราใช้ความเคยชินในการควบคุมรถ เพราะว่าสายตาเราทำหน้าที่เดียวคือมองข้างหน้าใช่ไหมเห็นไหมฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทางซ้ายอยู่ดีมีตัดต้นไม้มาเฉยเลยเราก็ต้องเปลี่ยนเลนใช่ไหมฮะ จะออกซ้ายเราเล่นไฟทุกครั้งนะครับ ออกซ้ายดูทางขวาหน่อยมีรถไหมไม่มีต้องดูซ้ายด้วยเผื่อมีรถจอดค้างไว้ ไม่มีเราก็ไปเลยตามทาง อ่าดูกระจกหลังนิดนึงนะฮะดูเหตุการณ์ข้างหลังอ่าเหตุการณ์ข้างหลังคือมีรถตามมาหนึ่งคันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ขับเอื้อระเหยมากเกินไปไม่ได้เอื้อระเหยแปลว่าอะไรขับช้าแบบมากๆไม่ได้เพราะว่าต้องเกรงใจรถคันหลังนิดนึงเราก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสม เห็นไหมฮะอันนี้ความเข้าใจในการใช้ความเร็วก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ครับเมื่อเราเข้าใจเหตุการณ์รอบตัวใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราอยากจะช้าคือวันนี้ไม่อยากเร็วอ่ะใช่ไหมครับเราก็เข้าเลนซ้าย นะครับ แต่ถ้าเกิดโอ้เราอ่าเราอยากไปเร็วก็เลนขวาแต่ในเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เราขับเลนซ้ายเร็วหน่อยก็ได้ ใช่ไหมครับแต่การที่เราขับเลนซ้ายเราก็ไม่ต้องพะวงรถคันหลังแล้วเพราะว่ารถคันหลังก็สามารถแซงเราในเลนขวาออกไปได้ใช่ไหมครับ นี่ฝนตกเราก็ปัดน้ำฝนนะฮะ เจอลูกระนาดข้างล่างเราก็ชะลอนิดหนึ่งแล้วก็ไปเจอสามแยกเราควรมองซ้ายและขวาใช่ไหมฮะแล้วก็เล่นไฟนิดหนึ่ง เล่นไฟมาทางขวาเพื่อเป็นการเตือนตัวเราเองด้วยนะฮะขับรถ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ขอแนะนำว่าให้เราเล่นไฟครับเพราะว่าไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเป็นการสื่อสารกับรถรอบข้างครับรถคันหลังจะทราบความเจตนาของเราว่าเราจะทำอะไรเป็นมารยาทที่ดีครับ ไม่ใช่เรานึกจะออกขวาเราก็ออกเลยไม่ไม่สื่อสารกับใครบนท้องถนนเนี่ยอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ นะครับอยากให้ติดนิสัยเล่นไฟไว้ครับคือเล่นไฟเป็นมารยาทที่ดีคือเราสื่อสารกับรถรอบข้างแล้วก็เตือนตัวเราด้วยว่าเราจะทำอะไร บางทีเราไม่ไม่เตือนตัวเองเอ่อใจเอ่อตอนแรกบอกจะตัดสินใจเลี้ยวขวาแต่ทำไปทำมาไม่บอกตัวเองก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยึกยักอยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นนิสัยที่ดีคือเราต้องเล่นไฟฮะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราบอกตัวเองแล้วก็บอกคนรอบข้างด้วยนะครับ อ่าตอนนี้สมมุติมีหมู่บ้านเราก็ต้องออโต้แล้วตาไม่ต้องมองแล้วคือเราต้องรู้ว่าบัตรเราอยู่ตรงไหนมือก้มลงไปหยิบได้เลย ใช่ไหมฮะอ่าเราเปลี่ยนมือมาหยิบบัตรทางบัตรขวาโดยออโต้แล้วเพราะว่าที่ตีดอยู่ทางขวา มืออ่าไม่ต้องมองมือออโต้เลยเห็นไหมครับ มือออโต้เลยกดเอ่อกระจกลงได้ใช่ไหมฮะพอเสร็จแล้วออโต้เลยฮะทางซ้ายมาเก็บไว้ที่เดิม ดูรถทางขวาเล่นบอกไฟว่าเราจะเลี้ยวซ้ายอ่าทางขวามีมอไซค์มาเราควรจะหยุดให้เขาไปก่อนใช่ไหมฮะมอไซค์ขับมาเอ่อเบรกยากนะฮะเราก็ต้องให้เขาไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นทางหลักด้วย นี่ครับคือหลายทักษะมันจะรวมกันครับในการขับรถออกไปยังเป้าหมายที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นในซอยใช่ไหมเห็นไหมฮะเอ่อกระบะเขากินเลนมาใช่ไหมฮะอันนี้จากทักษะการกะรถว่าหน้าขวาอยู่ไหนหน้าซ้ายอยู่ตรงไหนเราต้องรู้แล้วใช่ไหมครับ คือการขับรถออกจากซอยหมู่บ้านเนี่ยเอ่อความยากก็คือว่าเอ่อเห็นไหมครับมีเด็กตัดหน้าตรงเนี้ยเราเหม่อไม่ได้รถทางซ้ายเราต้องดูแต่อันนี้เราเป็นทางหลักเราเราไปได้ก่อนเลยทางทางซ้ายต้องหยุดถ้าเราไปรถทางซ้ายเมื่อสักครู่นี้สีน้ำเงินเราต้องหยุดให้ทางหลักเห็นไหมฮะข้างหน้ารถมาอีกแล้วรถจะออกเราก็ชะลอนิดนึงแต่เขารู้ตัวเขาหยุด ใช่ไหมครับอ่าทางซ้ายมีรถจักรยานมาอ่าเราต้องกะให้ได้นะว่าอย่าไปชนเขานะนี่คือทักษะการกะรถรถทางซ้าย เห็นไหมครับ เนี่ยฮะพอออกมาเสร็จเนี่ยหลายๆทักษะจะให้มาให้ให้เราใช้ครับ ตอนนี้เราต้องคีปเลนของเราก็คืออยู่ขับตรงกลางๆเลนแต่ถ้าเกิดรถมันทับเลนมาล่ะเห็นไหมกระบะคันนี้ขับมาชิดตรงกลางมากเพราะฉะนั้นเราต้องออกซ้ายนะ เห็นไหมครับอันนี้ใช้ความเคยชินเห็นไหมทางขวาพุ่งออกมา เห็นไหมครับคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาอ่ามีเด็กเดินมาเราอย่าไปชนเด็กทางซ้ายใช่ไหมครับ อ่าเราต้องรู้ว่าหน้าซ้ายของเราไม่ชนเด็กนะ เพราะฉะนั้นการฝึกรถที่ดีเนี่ยต้องใช้ทักษะรวมกันอย่างอย่างสอดประสานนะฮะต้องให้ทุกทักษะเชื่อมโยงกันได้ เห็นไหมเราสามารถเช็ครถได้ว่าเราอยู่กินเลนไหมก็คือเช็คเอ่อกระจกทางขวาได้เห็นไหมฮะว่าล้อขอบของเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมแต่เมื่อเราเคยชินแล้วเนี่ยเราดูข้างหน้าเรารู้เลยว่าเราชิดทางขวาไปไหมเขากินเลนมาทางเลนเลนขวาของเราใช่ไหมข้างหน้าเห็นไหมครับมีรถมอเตอร์ไซค์ เอ่อแม่ไปรับลูกจากโรงเรียนตรงนี้เราแซงไม่ได้ใช่ไหมครับ ทางโค้งเราแซงขวาไม่ได้แล้วก็ขับตามเขาไปอันนี้เราก็ทำใจเย็นๆได้เลย ใช่ไหมครับเพราะว่าบนท้องถนนเนี่ย มีกิจกรรมหลากหลายครับเราต้องเห็นใจใช่ไหมคุณแม่รับลูกที่เป็นนักเรียนกลับบ้านอันนี้เราก็ไม่ควรจะใจร้อนใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นลูกหลานเรา ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเห็นใจใช่ไหมฮะไปปีนไปแปนไม่ได้ไอ้ตรงเนี้ย เออการขับรถบนท้องถนนเนี่ยอย่างกฎที่เคยบอกไว้คือต้องมีน้ำใจ อย่างน่าใจหายครับ อ่าเราก็ขับไปตามทางฮะถ้าเราชินแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวครับถนนเล็กถนนใหญ่เราสามารถกะได้ในระยะห่างที่เรารู้เห็นไหมฮะนี่สวนกันเราก็รู้ได้เลยว่าหน้าหน้าขวาเราอยู่ตรงนี้ยังไงสวนกันไม่มีทางใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ยากหน่อยเห็นไหมฮะคือรถใหญ่ๆเนี่ยอย่างรถสี่ล้อรถหกล้อใหญ่ๆเนี่ยเขาจะขับกินเลนเราเสมอเพราะคันเราใหญ่เพราะนั้นเราต้องขับชิดซ้าย โดยที่ซ้ายต้องไม่ตกถนนด้วยนะครับอันนี้คือความเคยชิน ซึ่งเราต้องกะ ระยะรถของเราให้เป็นไปดูแบบฝึกหัดการกะระยะรถที่เคยสอนไว้แล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่เป็นก็ติดไอ้ไม้วัดระยะไว้ข้างหน้ารถทิ้งไปเลยก็ได้ จนกว่าเราจะกะระยะได้เห็นไหมทางซ้ายมีหลุมเราต้องเบรกนิดนึงชะลอนิดนึงไม่งั้นโช้คเราพังได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นขับรถเนี่ยเราตะบี้ตะบันขับไม่ได้เราต้องรู้สภาพถนนด้วย ใช่ไหมเห็นไหมอันนี้ก็ถอยหลังมาอีกแล้วเราก็ต้องชะลอความเร็วไม่ใช่บี้ไป ให้มันก็จะกระชั้นชิดเข้าไปเขาก็จะหวาดเสียวได้ใช่ไหมครับ อ่านี่เราจะมาถึงปากซอยแล้ว ถึงปากซอยเนี่ยเราต้องระวังรถขวาแล้วเราก็ไม่ควรจะไปตรงข้างหน้าเพราะว่ารถข้างหลังเนี่ยอาจจะ ไหลลงมาชนเราได้ พอออกมาเสร็จสิ่งแรกคือเราต้องดูเลนขวาครับแล้วก็ดูเลนซ้ายเออเลนซ้ายเราต้องจำไว้แล้ว memory ไว้แล้วว่ามีมอเตอร์ไซค์นะเราจะไปชนเขาได้นะ อ่าเราก็ออกมาซ้ายสุดเห็นไหมฮะทางซ้ายมีรถมา อันเนี้ย sense เราตาเราต้องไวทั้งซ้ายทั้งขวา เรา keep เลนของเราไว้ก่อนเราจะเปลี่ยนเลนมาขวาเราเปิดไฟใช่ไหมฮะทางขวาเนี่ยเราเห็นมีรถแต่ตอนนี้เราออกได้แล้ว ใช่ไหมฮะเพราะรถเขาชนเราไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่า เรารักษาเลนเราไว้ แต่เราต้องมีความรู้ว่าแถวบ้านเราเนี่ยเลนเนี้ยมันติดยังไงมันก็ติดเพราะมันจะเลี้ยวซ้ายเข้าเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนมาเลนขวาเห็นไหมฮะด้วยความรวดเร็วเราเห็นจังหวะ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเราออกมาได้เลยเพราะว่ารถข้างหลังเนี่ยห่างจากเรามากแล้วใช้ความเร็วไม่เยอะนี่คือการเปลี่ยนเลน ข้างหน้าเปลี่ยนเลนมาเราไม่ต้องไปจี้เขา ใช่ไหมฮะเรารักษาระยะความเร็วของเราไว้ หลักการคือความเร็วคงที่ครับ ใช่ไหมฮะ เราก็ขับของเราเท่านี้แหละพอแล้วเพราะว่าขับเร็วไปมันก็ชนกับคันหน้าอยู่ดีใช่ไหมครับเราไม่ต้องเร็ว จีขนาดนั้น เรารักษาความเร็วของเราไว้ ตอนนี้เรามีความรู้นิดหนึ่งว่าเราจะไปห้างซึ่งทางเบี่ยงเข้าห้างมาอยู่ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเลนที่เราควรจะอยู่ก็คือควรจะเป็นเลนกลาง เพราะนั้นเราเปลี่ยนเลนมาทางซ้ายเปลี่ยนเลนมาทางซ้ายเราต้องดูแล้วว่าอ่ามีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะเราควรจะเร่งความเร็วแซงเขาไปนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเลน นะฮะการเปลี่ยนเลนก็คือให้มันปาดมาอย่างนี้โดยที่ เอ่อหน้ารถต้องไม่เลี้ยวนะฮะให้มันปาดมาอย่างนี้คือ เอ่อ กระดิกพวงมาลัยนิดเดียวแล้วเราก็รักษาเลนของเราไว้ ใช่ไหมฮะอันนี้ตอนนี้สายตาเราอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่าเราอยู่ในเลนของเราแล้วเราไม่ต้องพะวงซ้ายพะวงขวาแล้วใช่ไหมฮะมือใหม่อาจจะเอาพออยู่ในเลนแล้วยังพะวงซ้ายพะวงขวาไม่ต้องแล้วนะครับพอเราอยู่ในเลนเราเราห่วงข้างหน้าอย่างเดียวว่าอย่าไปชนเขา ครับ สาเหตุทำไมเราต้องอยู่เลนนี้เนื่องจากเรามีความรู้ว่า เอ่อทางเข้าห้างของเราอ่ะห้างเราอยู่ทางขวามือเห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องไปสุดข้างหน้าเพื่อกลับรถมาอีกฝั่งหนึ่ง เราต้องมีความรู้ในเส้นทางคือว่าเราสามารถเบี่ยงซ้ายเนื่องจากว่าห้างเนี้ย ทำทางเอ่อทางสาธารณะเนี่ยสามารถ เบี่ยงซ้ายแล้วมีทางทะลุเข้าห้างได้เลยนี่คือความรู้เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่เลนขวาไม่ได้เราต้องอยู่เลนนี้เพื่อจะเบี่ยงซ้ายออกไปเราอยู่เลนซ้ายสุดไม่ได้เพราะว่าซ้ายสุดเขาปิดถนนเห็นไหมฮะอันนี้คือความเข้าใจสภาพถนนคือบทที่สามครับอันนี้เรารวมบทที่สามไปเลย อ่าตอนนี้เราต้องแท็กไฟซ้ายเพื่อบอกคันหลังแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนเลนเพื่อมาทางซ้ายเราดูกระจกซ้ายแล้วเราออกมาได้ไม่มีรถ เอ่อเข้ามาแทรก ใช่ไหมฮะอ่าเราต้องไปอีกซ้ายอีกซ้ายหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยเราต้องอ่านถนนให้ออกว่าถ้าเราอยู่ไม่ซ้ายพอเราจะเข้าเลนนี้ไม่ได้ ใช่ไหมครับอันเนี้ยเราต้องอ่านว่าเขาวาดถนนให้เราขับยังไง ความรู้ก็คือว่า เราต้องชิดซ้ายอีกเลนหนึ่งครับ แต่ตอนนี้เป็นทางทึบเรายังเปลี่ยนเลนไม่ได้ใช่ไหมฮะเราต้องรอขึ้นไปก่อน เรามีความรู้ว่าเออเราต้องรู้ก่อนว่าทางเข้าห้างเราต้องชิดซ้ายสุดนะเพราะช่องมันจะอยู่ทางซ้าย เราแท็กไฟซ้ายเปลี่ยนเลนเลยครับ จริงๆเปลี่ยนตรงนี้ก็มันเป็นความจำเป็นเห็นไหมฮะทางซ้ายเข้าห้างเห็นไหมฮะเราต้องเปลี่ยนเลนตรงนี้ต้องเป็นความรู้เพื่อเราจะรู้ว่าเราจะเปลี่ยน เอ่อเลนตอนไหน ตรงนี้เราต้องเข้าใจสภาพถนนว่ามันกระชั้นมันใกล้แค่ไหนเราจะรู้จังหวะว่าเราจะต้องเปลี่ยนรถเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะอ่ะตรงนี้เราก็ต้องอ่านเห็นไหมอาคารจอดรถอยู่เลนขวาแต่ถ้าเลนซ้ายก็จะไปทางอื่นใช่ไหมฮะ อาคารจอดรถเพราะนั้นเราพอเราเปลี่ยนเลนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเกาะขวาไว้ อันนี้เราต้องรู้ป้ายแล้วมันสูง หนึ่งจุดเก้า เมตรเพราะนั้นถ้ารถเราสูงกว่านี้เราเข้าไปไม่ได้อันนี้คือความรู้ล้วนๆใช่ไหมฮะเวลาใช้ถนนเนี่ยเราต้องเข้าใจถนนนี่คือบทที่สาม โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ห้างแล้ว นะทางเข้าห้างแล้วเห็นไหมครับเขาบอกว่ารับบัตรจอดรถ จำกัดความสูงไม่เกิน หนึ่งจุดเก้า เมตรเพราะฉะนั้นถ้ารถใครสูงเราต้องรู้รถของเราด้วยว่ารถความความสูงของรถเราเท่าไหน เรามาดูวิธีเข้าห้างอันนี้กันอันนี้จะเป็นเข้าห้างโดยวิธีรับบัตรอัตโนมัติเห็นไหมฮะถ้ายามเขาส่งสัญญาณว่าขอตรวจใต้ท้องรถก็ชะลอหน่อย เราก็ต้องชะลอให้เขานะครับ อ่าตอนนี้เขาก็จะตรวจใต้ท้องรถอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ อ่าเขาก็ติ๊กให้เรามาแล้วอ่าเขาบอกให้เราเข้าเลนซ้ายสุด เห็นไหมอันนี้เราอย่าไปชนเอ่อเสาทางขวาทางซ้ายนะครับตรงนี้ใช้การกะล้วนๆ เห็นไหมฮะนี่คือที่จอดรถเขาบอกให้กดปุ่มเราก็กด แล้วรับบัตรเห็นไหมอันนี้ต้องออโต้เลยแล้วก็กดขึ้น อ่าพอเขียวแล้วเราไปได้เราก็ไประวังชนเสาขวาเสาซ้ายนะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานล้วนๆคือการกะระยะรถ อ่าตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนที่ว่าเราจะหาที่จอดแล้วจากประสบการณ์ในการมาห้างเนี่ยชั้นแรกๆเนี่ยจะเต็มก่อน <coughs> วนก็เสียเวลาเราขึ้นชั้นต่อไปเลยดีกว่าแท็กไฟซ้าย ไปตามทางขึ้นไปเลยข้างบนว่างแน่นอน อ่าทางโค้งก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมฮะเราก็กะได้ว่าซ้ายขวาไม่ชนเนื่องจากห้างอันนี้เป็นที่กว้างเราไม่ต้องกลัวนะฮะเราก็ขึ้นมา ดูตามทางเลยทางเข้าถึงซ้ายโอ้ที่จอดรถเยอะแยะเลย แต่วันนี้เราจะมาจอด ที่ที่มันเป็นระหว่างรถละกัน ใช่ไหมครับระหว่างรถอ่าเราเจอแล้ว เราเจอแล้วระหว่างรถคือตรงนี้เห็นไหมครับโจทย์ของเราคือรถคันที่จอดตรงกลางนี้นะฮะโดยมีรถสีขาวกับสีน้ำตาลอยู่ระหว่างซ้ายขวา เราต้องตั้งรถให้ตรงก่อน ใช่ไหมพอตั้งรถตรงเสร็จปุ๊บ เนี่ยเราต้องกะว่าท้ายของเราเนี่ยเราจะขับไปอีกเลยไปอีกเท่าไหร่เพื่อท้ายของเราจะมาจ่อ รูนี้ใช่ไหมฮะจากเส้นของเราแตะไฟคู่ด้วยก็เลยมาประมาณนี้ฮะแล้วก็เลี้ยวขวา หักพวงมาลัยขวานิดนึงปุ๊บเห็นไหมครับท้ายของเราจ่ออยู่ตรงนี้แล้วแต่ควรจะเลยมานิดนึงเห็นไหมฮะท้ายจ่อแล้วแล้วก็ถอยหลังได้เลย ถอยหลังได้เลย โดยดูกระจกหลัง อ่าดูกระจกซ้ายว่าไม่ชนนะ อ่านี่เราก็หักได้เลย นะฮะดูกระจกซ้ายเช็คกระจกซ้ายเช็คกระจกขวาว่าไม่ชน ใช่ไหมครับ โอเคแล้วเราก็พูนพวงมาลัยตรงเนี่ยท้ายของเราก็จะตรงใช่ไหมฮะดูซ้ายขวากระจกซ้ายขวาเราก็จะรู้ท้ายของเราตรง อ่าเช็คเส้นข้างล่างด้วยใช่ไหมฮะเราเช็คเส้นข้างล่างของเราได้ อ่าลองเช็คเส้นข้างล่างดูเห็นไหม เห็นเส้นเส้นข้างล่างไหมฮะ นี่เราซ้ายอ่าขวาห่าง เช็คเส้นข้างล่าง ขวาห่างเห็นไหมครับอันนี้เป็นความเคยชิน ใช่ไหมฮะแต่จริงๆไม่ต้องปรับกระจกลงนะฮะวิธีเช็คก็คือว่าเราเดินหน้าไปอีกนิดนึง เราเดินหน้าไปหน่อยสมมุติเรากลัวตั้งลำไม่ตรงเห็นไหมฮะแล้วกระจกมองหลังของเราจะเห็นเส้นเห็นไหมซ้ายขวาจะเห็นเส้นอ่าแล้วเราก็ถอยหลังมา เท่านี้นะครับมันก็จะตรงเส้นขอบซ้ายขอบขวาที่เป็นช่องที่จอดรถของเรา โอเค แล้วข้างหลังข้างหลังเราจะรู้ได้ไงว่าชนไม่ชนเราก็ต้องดูกระจกหลังแล้วก็แต่เนื่องจากห้างออกแบบมาดีครับเพราะว่าเขามีที่กั้นล้อรถข้างหลังไว้ใช่ไหมฮะเราก็เช็คหูช้างกระจกหูช้างว่าเท่ากับคนข้างข้างไหมใช่ไหมฮะเราก็สัมผัสได้ว่าล้อหลังของเรามันชนแท่นแท่นรองพื้นแล้วนะ เราก็จอดได้หยุดได้ครับก็เป็นอันเสร็จนี่คือวิธีการจอดรถในห้างครับ แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินได้ครับเดี๋ยวเราจะลงไปเช็คผลงานการจอดของเรา กันนิดนึงนะฮะว่าเราจอดได้ตรงแค่ไหนนะซึ่งขั้นแรกเราก็เปิดกระจกได้ว่าเออเปิดเปิดประตูได้แล้วเราก็ดูเส้นข้างได้ว่า เราอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือยังใช่ไหมฮะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ใช้ได้ นะฮะแล้วก็ปิดประตูมาได้เออเราก็เตรียมลงได้ใช่ไหมฮะนี่คือการเช็คเส้นข้างก็คือสำหรับมือใหม่ก็คือเปิดประตูไปเลย เปิดประตูอย่างนี้ไปเลยครับแล้วก็เช็คว่ามันตรงเอ่ออยู่ในระยะเส้นข้างหรือยัง ใช่ไหมฮะถ้ามันไม่ได้เราก็ขับตรงออกไปแก้หน่อยนะฮะก็ขับตรงไปแล้วก็หักซ้ายหักขวาโดยการเช็คกระจกหลังว่าตัวรถของเราเนี่ยอยู่ในเส้นหรือยังแต่ในเมื่อมันตรงใช้ได้แล้วก็จอดได้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับตั้งแต่ออกจากบ้านมาเราต้องใช้หลายทักษะครับในการจะมาห้างได้ใช่ไหมฮะแล้วก็การเข้าห้างก็มีวิธีการจอดรถแบบนี้เนี่ยแหละครับ ก็ ลองดูซ้ำได้นะฮะหวังว่าน้องๆจะสามารถฝึกฝนได้จนเกิดความถนัดนะฮะเอ่อความคุ้นเคยคือชนะครับสำหรับการขับรถเราต้องเอ่อเคยชินคุ้นคุ้นชินแล้วก็เอ่อกะระยะได้อย่างมั่นใจเพื่อที่เราจะสามารถขับรถออกจากบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะถ้าใครยังไม่มีทักษะในการกะระยะก็อย่าเพิ่งออกครับเพราะว่าการออกเอ่อมันมีถนนแคบถนนกว้างนะฮะควรจะมีเอ่อผู้ฝึกสอนอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ครับเอ่อไหนๆเราก็มาถึงห้างแล้วเนี่ยเราก็มาฝึก จอดรถกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะก็คือแบบเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปจอดที่ชั้นสามข้างบนนะฮะแบบเดิมครับก็คือ เมื่อเราเจอ ช่องจอดรถเป้าหมายของเราแล้วนะครับตามนี้ รถของเราก็จะเคลื่อนมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือเลยมาประมาณนี้ครับเลยมาประมาณนี้ เลยมาเอ่อกลางๆเลยเลยจากกลางรถมานิดนึงแล้วเราก็หักซ้ายออกมาเพื่อให้ท้ายมาจ่อ ใช่ไหมครับแล้วเราก็เช็คกระจกขวาเพื่อไม่ให้ชนกับทางขวาของเราแล้วก็หักถอยหลังกลับเพื่อให้ท้ายมาตรงแบบนี้นะฮะหรือว่าถ้าเรามาทางนี้ก็เหมือนกัน ใช่ไหมฮะแล้วก็เลยมาสักประมาณนี้เลยกลางรถมานิดนึงแล้วเราก็หักซ้ายหักขวาออกมาถ้าอยู่เลนนี้นะฮะเพื่อให้ท้ายมาจ่อ เพื่อเราจะถอยหลังหันกลับมาจอดในที่จอดของเราได้ ครับเราลองไปฝึกกันดูครับข้างบน โอเค เปลี่ยนจากเกียร์ P parking นะครับ parking เป็นเกียร์ D เดินหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอช่องแล้ว เลยนิดนึงนะฮะเราถอยหลังนิดนึงเวลาถอยหลังก็ดูกระจกหลังแล้วก็ดูกระจกขวาด้วยเผื่อรถทางขวาออก ใช่ไหมฮะอ่ะเราขอลัดไปทางนี้นิดนึงนะฮะเพื่อที่จะเข้า โอเคเราก็จะเข้าสู่ทางขึ้นชั้นสามนะครับ เวลาเลี้ยวขวาอ่าเราใช้ความเคยชินนะฮะทางขวามันห่างจากทางขวานี้ไหมอย่าให้ชนใช่ไหมครับ เราก็ขึ้นมาได้ค่อยๆขึ้นมานะครับไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจมากนะครับ อ่านี่เราเจอแล้วก็คือที่จอดรถของเราก็คือจะอยู่ทางนี้ นะครับข้างเอ่อรถคันสีดำกับเสา นะครับ โอเคเราก็วนมาตามทาง นะครับ อ้าวตั้งรถให้ตรงใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับโจทย์ของเราก็คือเสานั้นระหว่างเสานั้นกับรถ วีออส อ่ารถคันสีดำคันนี้ใช่ไหมฮะ ขั้นแรกคือ ทำรถให้ตรงใช่ไหมฮะเราก็ขับมาตามทางของเราเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่าเราก็ต้องกะให้ดีว่าเลยที่จอดมาประมาณครึ่งคันอย่างเงี้ยคือตัวเราอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็หักซ้ายเพื่อให้ท้ายไปจ่อ หักซ้ายเพื่อให้ท้ายจ่อใช่ไหมฮะเห็นไหมท้ายจะจ่อท้ายจะจ่อ ตามรถที่เราเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมฮะ ตอนนี้เรามาหักซ้ายแล้วท้ายจ่ออย่างนี้แล้วอ่า แล้วเราก็ถอยหลังนะครับถอยหลัง เลยหัก กลับมาเพื่อให้ท้ายเข้ามาทางช่องให้ได้เราก็เช็คดูทางขวามันห่างไหม ทางซ้ายใช้ความเคยชินห่างไหมห่างใช่ไหมฮะอ่าเราก็เข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ท้ายเราจ่อแล้วเห็นไหมฮะตามภาพที่ตอนแรกที่ใช้โมเดลรถทำให้ดู เนี่ยฮะเราก็เช็คดู อ่ารถเราก็ค่อยๆเข้ามาตามช่องแล้วตรงหรือยังเห็นไหมเห็นเส้นไหมฮะตรงหรือยังถ้าตรงก็คืนพวงมาลัยให้มันตรง โดยทางขวาอย่าโดนเด็ดขาดใช่ไหมฮะนี่คือการจอด เราก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆแต่สมมุติเราไม่เห็นเส้นน่ะเราอยากจะเช็คอ่าเราก็ถอยหน้าไปนิดนึงเอ่อไม่ใช่ถอยหน้าครับขับไปข้างหน้านิดนึง เห็นไหมฮะเราก็จะเช็คได้ว่าทางซ้ายเนี่ยรถของเราขนานกับเส้นหรือยัง ทางขวาไม่มีเส้นเราก็ต้องดูกับปูนแล้วใช่ไหมครับเออไม่ใช่ทุกที่จะ perfect นะฮะ แล้วเราก็ถอยหลังมานะฮะตอนนี้เราต้องเช็คได้ว่ากระจกหูช้างต้องไม่ชนกับเสานะ การถอยเนี่ยคือใช้ความเร็วช้ามากนะฮะช้ามากคือแบบนี้เลย ช้ามากแบบนี้เลยดูรถหลังด้วยดูกระจกหลังด้วยว่ามีไหมมีรถไหมมีสิ่งกีดขวางไหมเห็นไหมทางขวาต้องไม่ชน นะฮะ ถอยมาเนื่องจาก ที่จอดรถอย่างเงี้ยมันไม่มีที่กั้น ข้างล่างใช่ไหมฮะเพราะนั้นล้อรถเราจะไม่ชนเพราะนั้นเราต้องดูกระจกหลังด้วยว่าไม่ชนกับคันหลัง แล้วก็เทียบ ของรถของเรากับคันนี้คันข้างๆด้วยว่าหูช้างอยู่ใน เอ่อระนาบเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะเทียบคันขวาด้วยใช่ไหมฮะอันนี้เราก็จะพอ เชื่อได้ว่ารถเราไม่ชนข้างหลังใช่ไหมแต่หลักๆคือเราต้องดูกระจกหลังว่าไม่ชน ใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสำหรับมือใหม่อ่าเราลองเช็คเส้นซิ อันนี้ไม่มีเส้นใช่ไหมฮะไม่เป็นไร แต่เมื่อสักครู่มีเส้นอ่า สมมุติเราอยู่อีกข้างหนึ่งเราลองเช็คเส้นซิเป็นไง รถเราขนาดหรือยังขนาดแล้วขนาดก็เส้นแล้วใช่ไหมครับ เออถ้าไม่มั่นใจเราลงมาดูก็ได้ใช่ไหมฮะว่ารถเรามือเอามือใหม่หัดขับครับ เนี่ยลงมาดูก็ได้ว่ารถของเราขนานไหมเนี่ยฮะมันก็คือขนานแล้วตรงนี้ ก็เป็นอันจอดเสร็จ นะครับ ก็ จอดเสร็จเราก็ดับแอร์ดับเครื่องเตรียมลงรถได้ นะครับก็การจอดรถในห้างไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็ ลองไปฝึกฝนดูนะ Iron Car เชื่อว่าน้องๆจะถอยหลังแล้วไม่ชนปูนไม่ไม่ชนเสาไม่ชนรถกันข้างๆนะครับ ก็ฝึกฝนครับแล้วความชำนาญจะเกิดขึ้นเอง ครับติดตามต่อไปในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ Iron Car สวัสดีครับ